I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลแล้วเริ่มต้นกันที่ ลูกยิงสำคัญดิโก้โจต้าปลื้มทำประตูช่วยลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะ มีความหมายมากๆดิโก้โจต้านะครับปีกตัวทีเด็ดของลิเวอร์พูลสุดปลื้มหลังทำประตูช่วยให้ทีมเปิดบ้านเชือดเวสต์แฮมยูไนเต็ด สองหนึ่ง เผยตนศึกษาเกมตลอดตอนนั่งตัวสำรองข้างสนาม ดิโก้โชต้านะครับปีกชาวโปรตุเกสของลิเวอร์พูลยอมรับว่าประตูที่ทำได้มีความหมายอย่างมากสำหรับตน หลังลงเป็นตัวสำรองยิงประตูชัยช่วยหงส์แดงเปิดรังแอนฟิลด์พลิกเชือดเวสต์แฮมยูไนเต็ด สองหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์อังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ทีมเยือนเป็นฝ่ายออกนำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่ สิบ นะครับจากการยิงของปาโบฟอร์นัลทว่าช่วงท้ายครึ่งแรกในนาทีที่ สี่สิบสอง ลิเวอร์พูลก็ตามตีเสมอได้จากการสังหารลูกจุดโทษของโมเมดซาลาห์ ในช่วงครึ่งหลังนะครับโชต้าถูกส่งลงสนามในนาทีที่ เจ็ดสิบ และนาทีที่ เจ็ดสิบแปด เจ้าตัวก็สามารถส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายได้ทว่า วี อาร์ ชี้ว่าจังหวะนั้นของซาดิโอเน่ทำฟาวล์ใส่นักเตะคู่แข่งอย่างไรก็ตามในนาทีที่ แปดสิบห้า โชต้าก็ได้บอลจากเชดันชากิลี่หลุดเข้าไปทำประตูชัย สองหนึ่ง ช่วยให้ลิเวอร์พูลเก็บ สาม แต้มคะแนนสำคัญ พร้อมขึ้นรั้งตำแหน่งจ่าฝูงตารางคะแนนในศึกพรีเมียร์ลีกด้วยการมี เจ็ด แต้มจากการลงเล่น เจ็ด นัด แน่นอนว่ามันเป็นประตูที่มีความหมายมากๆสำหรับผมตอนนั้นผมนั่งอยู่ข้างสนามผมมองดูเกมและคิดอยู่ตลอดเวลาว่าผมสามารถทำอะไรบางอย่างได้ เพื่อสร้างความแตกต่างและปลดล็อกผลการแข่งขันให้กับทีมจริงๆ แล้วเกมนี้นะฮะผมทำได้สองประตูด้วยโชคร้ายที่นับเป็นประตูแค่ลูกเดียวแต่สุดท้ายเราก็ได้ชัยชนะซึ่งนั่นนับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแล้วแน่นอนว่าการลงเล่นในช่วงเวลาแบบนั้นต้องพยายามเล่นให้มีชีวิตชีวาเข้าไว้เพราะทีมคู่แข่งเริ่มล้าดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือขยันเคลื่อนที่กันเอาไว้มูฟเมนต์ต่อไปเรื่อยๆและสุดท้ายผมสามารถหาพื้นที่เข้าไปจบสกอร์ซึ่งมันก็มาจากการผ่านบอลที่ยอดเยี่ยมของเชดันเชกิลี่สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสในวัย ยี่สิบสาม ปีเปิดใจหลังดูเกม สำหรับฤดูกาลนี้นะฮะดิโก้โจต้าที่เพิ่งย้ายมาจากวูลแฮมตันวันเดอร์ในช่วงซัมเมอร์ ทำประตูให้กับลิเวอร์พูลไปแล้ว สี่ ลูกจากการลงเล่นให้กับหงส์แดงรวมทุกรายการ เก้า นัดนะครับโอ้ยฟอร์มโคตรโหด ลิเวอร์พูลอาจใช้ติอาโก้กล่อมแข้งเป้าหมายมาร่วมทัพ หงส์แดงลิเวอร์พูลครับตัวเป็นข่าวใช้ติอาโก้อัลคันตราช่วยกล่อมหนึ่งแข้งคนดังให้ย้ายมาร่วมทีมด้วย บิลนะครับสื่อชื่อดังของเยอรมนีที่ข่าวหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษ อาจจะใช้ติอาโก้อัลคันตรากองกลางดีกรีทีมชาติสเปนช่วยโน้มน้าวจิตใจให้ดาวิดอาลาบากองหลังดีกรีทีมชาติออสเตรเลียของเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกย้ายมาแข่งแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงปีหน้า สำหรับตีโก้เลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับไบเยิร์นมิวนิกแทนที่ของเดิมที่จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า และย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ทันที ซึ่งสถานการณ์ก็คล้ายคลึงกับอลาบาที่กำลังจะหมดสัญญากับเสือใต้ในช่วงซัมเมอร์หน้า และกำลังมีข่าวได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลที่หวังดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคม เพื่อแทนที่เวอร์กิล ฟานไดค์ที่ต้องเจ็บพักยาว รายงานล่าสุดจากสื่อดังเมืองเบียร์ระบุว่าลิเวอร์พูลอาจจะใช้ติอาโก้ อัลคันตราช่วยพูดคุยกับอลาบาให้ย้ายมาร่วมทัพหงส์แดงเนื่องจากทั้งคู่ค่อนข้างสนิทสนมกันในช่วงเวลาที่ค้าแข่งกับเสือใต้นั่นเองนะฮะโอ้โห ลุ้นกันนะครับถ้ากอมได้นี่แจ่มไปเลยอีน้อง ลังเลเบาๆแฟนหงใจเป้าฟาบินโญ่ลังเลอนาคตเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ ฟาบินโญ่นะครับเอ่ยปากแย้มอนาคตการค้าแข่งของตัวเองภายหลังจากที่เหลือสัญญาอีกราวๆสองปีโดยระบุว่าไม่ขอฟันธงใดๆทั้งนั้น พร้อมเปิดอกพูดถึงเรื่องการถูกเปลี่ยนตำแหน่งมายืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟจำเป็น ลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับสื่อท้องถิ่นชื่อดังนะครับจากเมืองเมอร์ซีไซด์ตีบทสัมภาษณ์ของฟาบินโญ่ดาวเตะสารพัดประโยชน์ของลิเวอร์พูลทีมชั้นนำศึกพรีเมียร์อังกฤษ ถึงการถูกเจอร์เก้นคล็อปป์กุนซือเฮฟวี่เมทัลเปลี่ยนตำแหน่งของเขานะฮะจากมิดฟิลด์มายืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟพร้อมย้ำอนาคตการค้าแข้งของตัวเองในถิ่นแอนฟิลด์ในระยะยาวโดยยืนยันว่าไม่ขอการันตีอะไรทั้งนั้น ดาวเตะดีกรีทีมชาติบราซิลอยู่ในระหว่างช่วงการรักษาอาการบาดเจ็บแฮมสตริงกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าในการยืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟผมมองว่ามันเริ่มมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นเรื่อยๆแล้วผมได้โอกาสลงเล่นในตำแหน่งนี้มาแล้วหลายๆเกมการเคลื่อนที่บางอย่างก็เริ่มเข้าที่เข้าทางได้แบบอัตโนมัติมากขึ้นในแง่ของตำแหน่งการเล่นผมว่าผมกำลังทำหน้าที่ได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับการสื่อสารและความเป็นผู้นำในแนวรับของเราต้องสูญเสียไปตั้งแต่เวอร์กีฟันได้ได้รับบาดเจ็บ โดยถึงแม้เราจะยังมีผู้นำในเรื่องการสื่อสารอย่างจอร์แดนแฮนเดอร์สันหรือเจมส์มิลเนอร์อยู่แต่โค้ชของเราก็พูดถึงการสั่งการในแนวรับซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้มันอาจจะไม่ใช่คุณสมบัติธรรมชาติของผมหรือโจโกเมสแต่เราก็ไม่เคยกลัวที่จะมุ่งหน้าทำงานให้หนัก ในส่วนในสัญญาการค้าแข่งผมยังเหลือกับทีมอีกตั้งสองปีผมตั้งใจจะใช้เวลาทั้งหมดนี้ให้ดีที่สุดและสุดท้ายไม่ว่าจะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่หรือไม่แต่โฟกัสผมมีอย่างเต็มที่ในวันนี้ก็คือลิเวอร์พูลอย่างเดียวเท่านั้นผมมีความสุขดีมากผมอยู่ในลีกที่ดีมีการแข่งขันสูงและเมื่อคุณอยู่กับสถานการณ์แบบนี้คุณย่อมไม่ได้อยากย้ายไปไหนทั้งสิ้นฟาบิโยร่ายยาวนะครับ ต่อไปเรามาดูสถิติของนาธานียลฟิลิปหรือว่าแนทฟิลิปกันหน่อยนะครับในเกมที่ชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด สองหนึ่ง โดยเด็กหงนะฮะก็ซูฮกนะครับให้คว้า Man of the Match ไปครอบครองซึ่งไปดูสถิติกันเลยนะครับการผ่านบอลสำเร็จของเขามี แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ การสร้างสรรค์โอกาสสำคัญนะฮะมีอยู่หนึ่งครั้งชนะดวลลูกกลางอากาศนะครับห้าครั้งจากมีโอกาสเก้าครั้งชนะไปถึงห้าเคลียร์บอลสำคัญนะฮะหรือว่าเคลียร์บอลสำเร็จซึ่งมากที่สุดภายในทีมนะครับถึงเก้าครั้งด้วยกันแย่งบอลจากเท้าคู่แข่งได้สองครั้งนะครับนี่คือสถิติสุดแจ่มของนักเตะที่เพิ่งมีโอกาสได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนัดแรกนะครับโอ้จวดอีหลี เจเก้นคล็อปแฮปปี้กับความมุ่งมั่นของลูกทีม เจเก้นคล็อปนายใหญ่ลิเวอร์พูลแสดงความพอใจกับความมุ่งมั่นทุ่มเทของบรรดานักเตะในนัดที่ผ่านมาอย่างมากหงส์แดงเปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะเวสต์แฮมไปได้สองประตูต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังได้สองประตูในช่วงท้ายครึ่งแรกและครึ่งหลังจากจุดโทษของโมฮาเหม็ดซาลาห์และดิโก้โชต้าหลังจากเกมนะครับกุนซือชาวเยอรมันกล่าวผ่าน Match of the Day ว่าทีมกำลังอยู่ในช่วงที่ลำบากแต่นักเตะทุกๆคนก็แสดงให้ถึงความมุ่งมั่นทุ่มเทซึ่งเป็นเรื่องที่ตนพอใจอย่างมาก โลกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากและเรามีความสุขที่ได้รับอนุญาตให้ลงเล่นฟุตบอลดังนั้นเราต้องพยายามเต็มที่เพื่อเอาชนะมันไม่ได้เกี่ยวกับการเฉิดฉายหรือโบยบินหรืออะไรก็ตามมันเกี่ยวกับการทำงานหนักนั่นคือสิ่งที่จำเป็นในการดวลกับทีมแบบนี้ มันไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานง่ายๆเพราะพวกเขาทำได้ดีมากในเรื่องนั้นคุณต้องมีเล่ห์เหลี่ยมและลูกเล่นแพรวๆซึ่งเราทำได้เรามีฟุตบอลที่ดีมากๆไม่ใช่แค่โอกาสห้าร้อยครั้งหรืออะไรก็ตามแต่แต่มันพอมันเป็นความท้าทายอย่างชัดเจนในเรื่องของระดับสมาธิและเราทำได้ ผมไม่ต้องการเห็นเราอยู่ในช่วงเวลายอดเยี่ยมเพราะมันเป็นไปไม่ได้ผมต้องการเห็นเรายืนหยัดและเราทำแบบนั้นซึ่งผมมีความสุขมากๆ เจเก้นคล็อปโอเคหมดยกเว้นประตูที่เสียไปเจเก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าตนเองพอใจหมดกับทุกๆอย่างในนัดที่ผ่านมาซึ่งอาจจะยกเว้นประตูที่เสียไปเท่านั้น มันเป็นเรื่องยากมากสำหรับจำนวนเกมที่เรามีมองเห็นถึงความมุ่งมั่นและปรารถนาของเด็กๆความตั้งใจในการเล่นฟุตบอลรับมือกับปัญหาเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากฟุตบอลก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับทิศทางที่ถูกต้องอยู่เสมอและคืนนี้เด็กๆเจอมันผมรักครึ่งหลังจริงๆมันเป็นการเล่นที่สุดยอดชัดเชดันชากิลี่อยู่ในฟอร์มที่น่าเหลือเชื่อและดิโก้โจต้าก็เช่นเดียวกันด้วยทุกๆคนอย่างเหล่านี้นั่นคือสิ่งที่พวกเราต้องทำตลอดเก้าสิบนาทีลูกตั้งเตะทุกๆลูกที่พวกเขาได้ก็คือการคุกคามสำคัญของพวกเขาแต่เรารับมือกันได้ดีจริงๆเคล็ดลับคือคุณต้องอดทนแต่ยังรวมไปถึงการเดินหน้าต่อไปแบบมีชีวิตชีวามันเป็นระดับของความมุ่งมั่นที่คุณต้องมีอย่างคงทนซึ่งเราทำกันได้ดีแต่บางทียกเว้นประตูที่พวกเขาได้ก็เท่านั้นเอง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเมื่อค่ำคืนนี้ใครไปลอยกระทงไม่กลับบ้านขอเสียงหน่อยเร็ว
My head is heavy, let me lay it down into your Up, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me up.